สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล สมปูไปทำอะไรข้างบน กระเบื้องเหรอ กระเบื้องมาแล้วปูกระเบื้อง นี่ฮะ วันนี้ภาษาจะปูกระเบื้อง ด้วยตัวเองนะฮะ ชืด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  วันนี้เราก็ต้องตัดเศษอีกเนาะ
ตัวนี้ยังไม่ปูได้
ทำไมเราเดินอยู่
มันต้องใส่เหล็กแล้วก็ต้องเอาแผ่นอันนี้มาวาง ถึงจะปูได้ รอบสุดท้ายคุณละ
รอบสุดท้าย ไปแล้วขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะสิ
แต่ เศษมัน
นี่นะคะส่วนลุงเสือก็จะปูกระเบื้องตรงนี้นะ เขาเรียกเก็บเศษนะ เก็บเศษมุม
อันนี้แล้วก็เก็บเศษ
เก็บเศษเก็บเศษคือว่าหมดแล้วหน้าที่ของเสือ
นี่
นี่ไง
ก็รอพระเอกลุกมา
รอพระเอก
เหล็ก
รอพระเอกเมื่อไหร่พระเอกจะมานะ
จากนี้ พระเอกนี่
โอ
จัก้คนคนใดแหละ
นี่นะผลงานของพระเอก นี่นะว้าวนี่นะ สวยเลยนะคะเมื่อวานที่ป้าที่บ้านไปนะ ปูได้เท่านี้นะปูได้เท่านี้ แต่ตรงนี้โอ้โห
ครับ
สวยมากเลยนะคะสิ มุมนี้ก็ สวยมากเลยนะกระเบื้องสวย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  นี่
ตัวนี้แม่สายชาร์จแบต
มุมกระเบื้องนี้มันตัดสวยเนาะ
ขาด
ว้าวสวยจัง
เอาไปครับ
โอเคจ้ะ โอ้ย
นี่นะ
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ง่ายๆนะคะจี
ไม่ต้องปูกระเบื้องแบบนั้นเนาะ
แบบนี้ไม่ต้องยาแนวให้มันเปิด
เนาะ
สวย
โอ้สวยด้วยเออ
นี่นะคะแล้วเราจะมาเคลียร์ห้องนี้
โอ้สวยมาก อันนี้ถ้าเราปูเป็นห้องนอนก็ดีเนาะภาษาเนาะ
แล้วเราจะมาเคลียร์ มันดีหมดเลยแหละ
ไม่ต้องปูเป็นกระเบื้องแบบนั้นเนาะ ใช่ไหมเออ
มัน
ก็แล้วแต่ผู้มัก
บ้านค่อยกรุงเทพวันนี้แหละนี่แหละ
แบบ
สีเดียวกันเลย
โอ้
มันก็เข้าราคากันนั่นแหละ
สีเดียวกัน มันมีให้เลือกหลายสีอยู่ใน
เหรอ
อันนี้ก็แผ่นละ80
กระเบื้อง
บาท
โอ้
ประหยัดกว่ากันเม็ดละ 80
กล่องละ 800
โอ
ไอ้นี้กับไอ้นี้เนี่ยประหยัดกว่า
้
แต่มันประหยัดไม่ต้องใช้ปูนใช้อะไรไง
โอ้ดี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 
ไอ้นี้กับไอ้นี้
เม็ดละ80แผ่นละ80
แผ่นละ80 บาท
เนี่ยแผ่นละ80 80
มันทนไหมคุณเสือทนไหม
ไม่แผ่นละ80 เราแบบไม่ต้องนั่นเลยแต่ไอ้นั้น
มันทนไหมอ่ะ
ผสมปูนอีกซื้อปูนอีกยาแนวอีกมันหลายระบบนะ
อืม
แบบนี้มันทีเดียวจบโจทย์
เครื่องแบบนั้น
อันนี้มันจิกกว่ากัน มันบ่มีร่องมัน
โอ้
ใช่ใช่
เนียนกริบเลยเนาะ
มันไม่มีร่อง
เออ
หนูก็เคยปูนะแต่อ่อนสอนปูปูอยู่ที่บ้าน
ปูเป็นยังว่ามีสร้างว่าน
มุ้ย
อืม
ตอนลุงเสือไปแล้วมือจับสวมจับสวมจับสวมไว้เด้
เออ มันเก่งมันไม่เร็ว
บอก
อืม เขาเลือกกระเบื้องยาง พลาอะไรหล่นตกอะไรมันไม่ค่อยแตก
โอ้
อืม
เมื่อวานนี้
นี่นะคะ
มากเลยสีฟ้า
สวยมากเลยนะคะบรรยากาศ
โอ้ นี่เราต้องไปยืนอย่างนี้พระจะมาเราต้องไปยืนอย่างนี้
โอ้ โห
สีสวยจังเลย
นี่เราต้องไปยืนอย่างนี้ หนึ่งสองสาม
ก้อนเมฆ
เอาสวยสวยสวยเอ้ยลองจะหงายท้องไปเด้อ
เพราะว่าท้องฟ้าสวยไง
ลุงเสือมองภาพไปเห็นลุงเสือสวยนะ
เออ เออสวยสวยมากเลยสวยมากอืม
สวยเนอะ โอ้
ทุ่งปอเทืองนะคะนู่น
อืม
เนี่ยค่ะลุงเสือบอกว่าทำอะไรไม่เป็นหรอกไม่เก่งไม่
อืม
เหลืองอาราม
เก่งไม่เก่งปูกระเบื้องไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
เออ เอออะไรก็ไม่เป็น
นะไม่เป็นฮะเพราะว่ากลัวงานจะเข้าเยอะ
แต่เมื่อวานกระเบื้องยางแกก็ไม่เป็นนะแต่ก็ทำได้
เนอะ
เออ
เออนั่นแหละแกบอกไว้ก่อนไง
เออเออ
มองไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็
อะไรที่แกไม่เป็นแกจะบอก
ไม่เป็น
ไม่เป็นโอ้อะไรที่แกเป็นแกจะบอกไม่เป็นไม่เป็น
เออ ไม่เป็นเออ
อืม
กลัวโดนใช้หรือเปล่า
มองไปทางนี้ก็จะเห็น มองไปทางนี้ก็จะเห็น
อืม
เนี่ยแต่ย่าบอก
นะดาวกระจายนะคะ สีเหลืองๆ
โอ้ไทยตรงเกียร์
FC
โอ
นี่แต่ปัญญาชีพค่ะ
้
เออ
แปลก
เสือ เห็นสวยมากเลยไปดู
ลายเดียวกับบ้านเราแต่บ้านเราเป็นสีน้ำตาล
นี่นะคะ สวยมากเลยนะทุ่งปอเทืองตอนนี้มันเป็นตอนนี้กี่โมงแล้วภาษา3 โมงแล้วยังอากาศก็ยังไม่ร้อนนะคะ อากาศยังไม่ร้อน กระดาษสดใสนะคะ นี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะเป็นบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ข้างบนนะคะสิ นี่
แบบนี้สวยงามมากประหยัดด้วยประหยัด
ท้องฟ้าสวยงาม
สวยงามมากเลย FC
นี่ค่ะสิ
ว้าว
นี่เมียช่าง
ทุ่งฮะทุ่ง
เมียช่าง
มองไปที่ถนน
โอ้ถ่ายตูดช่าง
สวยงามมากเลย ถนนนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่
ช่างกระเดตะตูดบอกให้ทาย
ป้าไทยบ้าน
โอ้
หันหลัง
แม่ราตรี
ว่า
แม่ราตรีฝันเห็นลุง
ว่า
เมื่อคืนนี้บอกว่าลุงเดินมาตรงใต้ต้นไม้
ว่า
ตรงที่มีศาลพระภูมิ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
เออ
แล้วเห็นเป็นตัวเลข
ว่า
ไม่บอกจุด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 
จุดจุดจุด
เป็นตัวเลขสามตัว
ก็บ้านเลขที่ลุงไงตรงนี้มันมีเลขด้วย
ไม่ มีเลขที่บ้านลุงเลย เลข ไม่
เลขอะไร
ได้บอกค่ะ
เนี่ย
เออ บอกในคลิปไม่ได้ค่ะ
เออ
ต้องบอกหลังบ้าน จ้ะ
ใครอยากรู้ก็มาหลังบ้าน
มาหลังบ้านเด้อ FC อุ้ยทำไม
เราจะเจอหลังบ้านเราไหม
ภา
หลังบ้านเราเจอไหม
พนั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
หลังบ้านเราจะเจอไหม
ทำไมกล้องนั้นมันเป็นยังไงน่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนหลอกๆแล้ว
หลอกหลอกหลอกไป
ภาษามานี่มันภาษามานี่ ภาษามานี่ แม่ราตรีฝันเห็นลุงเดินมาที่ใต้ต้นไม้เมื่อคืนนี้แม่ราตรีลูกฝันเพิ่นเดินมาตรงนี้
อืม
ก็ดีใจ
เห็นบอกว่ามีศาลพระภูมิมีต้นไม้ด้วยใช่ไหมแล้วมันมีตัวเลข
อืม
สามตัว
อืม
เออแกบอกเมื่อเช้าในสด
ตัวไหน
เดี๋ยวจะบอกหลังบ้านเด้อ
อืม
บ่
เออเดี๋ยวจะบอกหลังบ้าน
โอ้มีหลังบ้านห้ามออกอากาศ
เออ นั่นแหละ
อืมห้ามออกอากาศใครอยากได้ก็มาหลังบ้านแอนนะ
ใช่ นั่นแหละ นะ FC
ดูข้างในโอ้โหโอ้โหโอ้โหกันเนี่ยสิ
คือแบบ ขนลุกเลยขนลุก เออขนลุก ถ้าออกมาจริงนะโหขนลุกเลยนะ
ออกมาจริงก็ดังอะดิ
เออ
ก็จริงก็ถูกสิคะ
อ่ะอ่ะมา
ข้างในโอ้โหโอ้โหอะไรกันนะ
มาดู
ไป ตื่นเต้น
กินข้าวอิ่มแล้วเราอิ่มแล้วเหลือคุณรอดแต่ก็อิ่มแล้วล่ะเพราะว่า
ตลกเหรอไม่ได้
เหี่ยวให้แต่ว่าเอาก็ลืมจริงๆนะก็ไม่ได้
แต่เดี๋ยวเราไปนั่งอยู่ตรงโน้นดีกว่าเนาะ เอามานั่งด้วยกันที่แต่ได้มา
ปาด เสือ
หืม
เป็นภาพที่สวยมาก
ไม่บอกก็ปูเองด้วย
อืม
หนึ่งสอง นี่ไงเราก็นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้โอ้โหขากล้องคนนี้ดูขากล้องก็
เอาเขาสูงเนาะ
เห็นแล้วแบกไปแบกมา
เขาสูงเนาะ
ขาใหญ่ด้วย
ขากล้องมันใหญ่เกินนะนะ
เนาะ
เออซุมเจ้าเราไม่เคยเห็นกระเบื้องเนาะ
แมน คอยมาแล้วคอยเดินมา
ภาพภาษาเป็นแบบไหนอ่ะ
ฮะ
ภาพภาษาเป็นแบบไหน
ภาษา
คล้ายๆสีแบบนี้แหละแต่มันเป็นกระเบื้อง
เออ
เป็นกระเบื้องจริง
ใช่กระเบื้อง60แผ่นใหญ่
อ๋อ อื
แต่ค่อยชอบกระเบื้องแบบ
ม
นี่แหละบ้านภาษาก็สีเทานี่แหละลายคล้ายๆกันแบบนี้แหละ
นี้นะ
อืม
ไม่กระเบื้องแบบนี้กับกระเบื้องแผ่นอันไหนทนกว่ากัน
เอากระเบื้องแบบนั้นแหละ
มันก็
มันแพง
อ๋อ
อันนี้ก็ประหยัดกว่าเนอะภาษา
ใช่อันนี้ประหยัดแต่อย่างว่าแหละอันนี้
อันนี้เราไม่ต้องผสมปูนเราไม่ต้องยาแนว
เออมันกับพลาสติก
คือเอามาแปะเลยบ่
เรา ใช่
ใช่
โอ้
อันนี้มันมีกาวใช่ไหมมันมีกาวในตัวใช่ไหม
แปะแล้วก็ กาวก็ยังไม่มีกาว
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มี
แต่ว่ามันจะมีไอ้ข้างล่างมันจะมีเป็นแผ่น
อ๋อ
นี่รอยต่อเหมือนภาพวาดเลยเนาะนี่รอยต่อ
ยางที่เขาไอ้นั่นมาเรียบร้อย
แต่เราไม่ต้องมีกาว
มันน่ะ สนิทมากเลย
ไม่มี
แล้วมันติดอยู่ยังด้วยอะไร
ก็มันมีล็อกไง
มันมีเงี้ยง มันมีในอยู่
มันมีล็อก
มันมีล็อกของมันไปดูแต่ข้างนอกอ่ะ
อ๋อ
ถ้าปูถ้าไม่เข้าล็อกมันก็ไม่ลงอ่ะดิ
นี่ดูสิเสือรอยต่อมันนี่
อ๋อ
เห็นไหมนั่นน่ะรอยต่อมันจะมีล็อกของมันอยู่
ถ้าเราไม่สัมผัสเราไม่รู้เลยนะว่าเป็นรอยต่อเหมือนรูปเหมือนภาพวาดนะ
คือถ้าฝีมือไม่เนียนมันก็จะรอยต่อเนาะเห็นมองเห็นสี
โอ
เออ้มันจะมองเห็นเป็นรู
ขาวรอยต่อ
ค่อยนึกออกแล้วภาษาบ้านค่อยนะปูเสือน้ำมันขัดกับลุงกระลิ่งแล้วค่อยจะไปซื้ออันนี้แหละมาปู
อืม เออ
เออ
มันเขาขายราคาประมาณเท่าไหร่
แผ่นตกแผ่นละ80 บาท
แผ่นละ80 บาท
แผ่นละ80 บาท
ตกแผ่นละ80 บาท
ถ้าเป็นกระเบื้องนั้นแผ่นเท่าไหร่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
กล่องละ 800
เออ